สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ คุณตาวิถีไทยกับพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดกับข้าวน้ำซ้ำปลาคือเก่าเนาะท่านผู้ชมเนาะแซ่บๆมื้อนี้ มาแกง มา มาแกงหมูท่านผู้ชมเออแกงหมูแซ่บๆมื้อนี้ เอาใส่ อันนี้ตันแก้ข้าวจักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่าแซ่บๆแซ่บๆใส่กระเทียมใส่ไอ ใส่หัวข่าหัวตะไคร้ใบมะกรูด เออ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีเห็นไหม อร่อยได้ท่านผู้ชมนะ แซ่บๆ แซ่บคุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไร ก็อร่อยทุกทีเนาะท่านผู้ชมเนาะ แซ่บๆอีกแล้วมื้อนี้ อืมบ่ค่อยพลาดคุณตาวิถีไทยเข้าครัวผมว่า อืม ขามเปียกให้มันละลายเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่าแซ่บๆมื้อนี้คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที ขามให้มันสีส้มๆตัดข้าวเนาะท่านผู้ชม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ขาดบ่ได้ล่ะนี่นี่ผักสะแงงเห็นบ่ผักเอ่อผักอีตู้ผักอีตู้ ขาดบ่ได้เนาะผักอีตู้นี่อืม แซ่บ ผักใส่เข้าไป คุณตาวิถีไทยจะแกงผักหรือแกงหมูเห็นไหมแกงทั้งสองอย่างท่านผู้ชม <laughs> อ่าแซ่บๆมือนี้นะ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที อืม แซ่บ ว่าคุณตาวิถีไทยทำไมแกงผักก่อนเพราะว่าผักเขาใส่น้ำหลังไม่ใช่หรือว่าก็แล้วแต่เนาะท่านผู้ชมเนาะใส่ได้เบิด ใส่ตรงกลางใส่ตรงขาไอช่วงกลางๆช่วงท้ายช่วงอย่างได้เบิดเออ ให้มันเดือดเดือดให้มันเดือดเดือดพลุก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 ขึ้นมานี่ ท่านผู้ชมแซ่บ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที ใส่เข้าไปแซ่บๆ ให้มันเดือดเนาะท่านผู้ชมเนาะเดือดพลุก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 ขึ้นนะเขาจะเอาเนื้อใส่ มันจังบกคาวไปเอาเนื้อใส่อืม คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีเพิ่นว่าอร่อยได้ท่านผู้ชมแซ่บๆมื้อนี้ แกงกระดูกโครงกระดูกหมูอ่อนเนาะมื้อนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่าแกงกระดูกหมู อ่าแซ่บ
อะไรอ่ะ
กระดูกหมูโครง
เนาะ
ซี่โครงหมู อืมอืม เลือกเอามันมีไอ้หมูอันนั้นด้วยไอ้ไอ้ ตับขาวอ่ะ
กี่บาทนะเนี่ย
ตับขาวอ่ะ
อันนี้กี่บาท
ก็แปดสิบบาทครึ่งโล
โอ้ยหมู่บ้านแพงแพง
เยอะใช่ไหม แพงเหรอ
อืม อะไรเนี่ย
ตับขาวตับขาว
ตักเห็นแบบ
อืม
มันจะทอดกิน
ก็ตับขาวนี่แหละมันอร่อยนี่นะ
อืม
เออนี่แหละนี่แหละนุ่ม นั่นแหละเอาหมดเลยตับขาวเลยเลือกเอาหมดเลย
อะไรอ่ะ
เออมันไม่แข็งด้วยตับขาว
มันเหนียว
ไม่เหนียวนุ่มนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเขาสับให้เรียบร้อยแล้ว เออ
กินไม่ได้อะ ไม่ได้
<laughs> มันเดือดเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะเขาก็เอา โครงหมูเฮาใส่ลงไปมือนี้แซ่บๆมือนี้ ท่านผู้ชมแซ่บๆยายๆใส่แน่นะยายๆใส่ อืม อืม แซ่บๆ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวไรก็อร่อยทุกที
ไอ้ตักแล้ว
ให้มันเดือดพลัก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 บ่ต้องขลนมันเขาบอกว่าปล่อยให้มันให้มันฮ้อนให้มันเดือดเอง เนาะท่านผู้ชมเนาะให้มันฮ้อนให้มันเดือดเองแล้วทีนี้พอมันสีอันนั้นแล้วมันก็สีแซ่บนัวๆ อ่า ไอ้ไอ้นั่นเด้ใส่ได้หรือยังเพิ่นว่าเครื่องปรุงจักน้อยก็ได้เนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้มันเดือด พวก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 ซะก่อนแล้วเราจึงเอาไอ้พวกไอ้ ไอ้นั่นใส่อ่าเครื่องปรุงใส่เครื่องปรุงนี่ใส่ตอนจบก็ได้มีแค่สามสองสามอย่างปลาแดกนี่ ปลาแดกที่เขาเอาเห็ดตำบักหุ่งนี่แหละอ่าแล้วก็นี่นี่รสดีรสดีสิเป็นรสดีหรือฟ้าไทยก็ได้ แล้วก็เกลือนี่นี่เกลือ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 เนาะ ท่านผู้ชมคุณตาวิถีไทยสามสี่อย่างนี่แหละผงชูรสเด้ใส่อยู่บ่คุณตาวิถีไทย บางคนอยากใส่ก็ได้เนาะผงชูรสนี่บ่สงวนลิขสิทธิ์บางคนเอาผงชูรสใส่ก็แซ่บแซ่บคือกันมันเป็นแป้งนัวเนาะ กินบางคนโอ้บ่ได้เพิ่นว่าขาดผงชูรสนี่มันอยากคือปลาแล่มปลาแล่มเพิ่นว่า <laughs> ก็ใส่ได้คือกันท่านผู้ชมใส่ได้ใส่ได้เนาะ บ่สงวนลิขสิทธิ์ว่าง่ายๆไปอ่าบ่สงวนลิขสิทธิ์ ใส่ได้เบิด อืมแต่อย่าใส่หลายเด้ เขาว่าใส่หลายมันสินัวหลาย <laughs> เออมันจะหมดไวมันจะหมดไว
จะหมดเร็ว
เออคนสิแย่งกันสูดเพราะว่ามันแซ่บหลาย <laughs> แม่นบอกคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าแม่นอืมแม่นแม่นแม่น อืม บ่ต้องขลนเพิ่นว่าให้มันเดือด ให้มันเดือดจังน้อยก่อนแล้วจึงขลน ใส่เครื่องปรุงก่อนก็ได้เนาะใส่เครื่องปรุงก่อนก็ได้ปลาแดกอันดับแรกเฮามา ลุยกันเลยท่านผู้ชมอืม มาลุยกันเลย คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็ไม่ผิดหวังเป็นแบบบางคนแม่นแม่นถูกต้อง เตรียมข้าวเหนียวฮ้อนๆไว้เด้อหนึ่งมา <laughs> เออคุณตาสิเป็นคนเห็ด กับข้าวอ้าวกะเอาบ่ต้องอันนั้นปลาแดกอันนี้มันบกเค็มนะท่านผู้ชมนี่นี่นี่ เปิดออกมาแล้วก็ใส่ประมาณนี้เนาะมันบกเค็มมันเป็นปลาแดกที่เขาเอาเจ้าใส่ตำมะฮุ่งเขาสิปรุงแบบออกจากหวานๆเล็กหน่อยนะ ปลาแดกใส่ตำมะฮุ่งนี่แล้วก็ฟ้าไทยหรือรสดีใส่เข้าไป อันนี้แทนผงชูรสนี่แทนผงชูรสได้เลยเนาะท่านผู้ชม ใส่ลายเขาได้กะเอาจักน้อย
คนก็ใส่ปลาแดกอย่างเดียวเลย
อ่าบางคนเขาก็ใส่ปลาแดกอย่างเดียวพอแล้วเพราะปลาแดกนะมันมีครบเบิดแล้ว เนาะอันแนวมันนัวๆเนี่ยเขาใส่ปลาแดกนัวแซ่บๆเนาะ อ่า เกลือ เกลือกับประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะพอท่านผู้ชมปึ๊บเข้าไปสะก่อนได้สะก่อน อย่าเผาใส่หลายว่ามันสิเค็มว่า เค็มแล้วมันเอาคืนบ่ได้คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าเออ เค็มแล้วเอาคืนบ่ได้เด้อเพิ่นว่า ถ้านัวนี่เอาคืนได้ถ้าเค็มเอาคืนบ่ได้เพิ่นว่า เออเดี๋ยวขลนจักหน่อยเนาะให้เครื่องปรุงมันเข้ากันว่าง่ายๆไป ท่านผู้ชมเป็นจะแซ่บเลยได้นี่ เห็นบอก คุณตาวิถีไทย เนื้อนี่บ่ปานใดดอกมักแต่ผักเพิ่นว่าผักนี่โอ้ แซ่บ สูตรเออสูตรน้ำจำตอนมาแซ่บ อืม เอาให้มันเดือดเดือด แล้วเราจะมาใส่อันนี้ทีหลังจะมาใส่ผักอีตู้เนาะ ของกินบ้านเฮานี่ ขาดบ่ได้คือผักอีตู้ท่านผู้ชมมันแซ่บเนาะมันแซ่บผักอีตู้ ผักอีตู้ผักสะแงงอืม อ่าผมรู้เข้มข้นขนาดท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตซิมลองเบิ่งเนาะ ขออนุญาตซิมลองเบิ่ง อืม
ระวังอย่างนี้ด้วยมดมันจะขึ้น
นัวล่ะท่านผู้ชมไอ้นัวล่ะนัวล่ะ อืม ท่านก็ยังบ่อยากเค็มปานใดนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าเอาละคุณหมอเพิ่นบอกว่าอย่ากินเค็มเพิ่นบอกอย่ากินเค็ม
อย่าเอาอะไรไปคาดไว้มดมันจะเดินตาม
เออเออ ว่ากินจืดยืดชีวิตเพิ่นว่ากิน ผักเป็นยากินปลาเป็นหลักกินผักเป็นยา คือคุณหมอท่านนึงเพิ่นออกมานะเพิ่นบอกเพิ่นเคยเป็นเบาหวานมาก่อน เนาะแล้วก็โอ้กินตะพึดตะพือบ่ได้ระมัดระวังเออมาวันนี้เพิ่นแก้ไขเพิ่นบอกว่ามาปัจจุบันนี่แหละ สุขภาพร่างกายเพิ่นกับปกติดีเพราะว่าเพิ่นกินผัก เป็นกินยาเป็นเอ่อกินปลาเป็นหลักกินกินผักเป็นยากินปลาเป็นหลักเพิ่นว่าเออเว้ากลับไปกลับมาก็บ่ถูกเนาะคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> เออ อันนี้แหละแต่ว่ามื้อนี้มื้อวานเฮากิน แกง ไก่เนาะกินต้มปลาสลับกันไปละเฮาก็ดีปลาก็แพงแน่ซื้อสลับมือซื้อปลาก็ดีเออมีเนื้อเนี่ยไข่แน่เนาะเออ มันไข่แน่มันแซ่บอืม นัวล่ะนัวล่ะท่านผู้ชมเอ้ยนัวล่ะอืม เดี๋ยวก่อนเฮาสิปรุงเฮาสิเติมปลาแดกอีกจักน้อย มันก็สิกลมกล่อมพอดีเลยเนาะกลมกล่อมแซ่บนะ เอาเฝ้าให้คุณตาจักหน่อยเด้อเดี๋ยวคุณตาไปธุระจักหน่อยอย่าให้มันไหม้ไหม้หม้อได้ให้มันเอ้อให้อันนี้มันอ่อนนี่นี่ให้กระดูกหมูนี่มันอ่อนจักหน้อยก่อนเนาะจักประมาณจัก ยี่สิบนาทีหรือว่าสิบนาทีนี่นี่นี่เห็นบ่นี่นี่กระดูกมันอ่อนแซ่บๆนี่ พักให้มันสุกพร้อมเนาะสุกพร้อมอ่าจักสิบนาทีพุละ ดงไว้ดงไว้
มาหลุดมาแล้ว ก็ ไปที่ไหน
ทอดกินอะไรเป็นข้าวทอดใส่ไข่
เขาหยอดนั่นน่ะเขาหยอด
ข้าวเหนียวนี่แหละ ไม่รู้จะ
ทิ้งนั่นน่ะ
เออ
โอ้ยแม่เอาไปกินอยู่เขาขึ้นเหนียวข้าวเหนียวมาให้มา
อืม
โอ้ยนี่กินนี่ลุงใหญ่
เออ
เขาเรียกข้าวแต่เขาเรียกว่า ไข่พระอาทิตย์ เออไข่พระอาทิตย์ใครก็ทำแบบมันอย่างนั้นแหละ แล้วก็ข้าวสวยข้าวเจ้า ข้าวเจ้านึ่งข้าวเจ้าหุงเนี่ยแล้วก็มาใส่ไข่แล้วก็ใส่เครื่องปรุงไปแล้วก็ตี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 แล้วก็ทอด
ไม่มีข้าวเจ้าไม่มีข้าวเจ้า
ไม่มีข้าวเจ้าข้าวเหนียวนึ่งก็ได้นึ่งข้าวสารข้าวสาร ไม่ใช่ข้าวสาร
มันก็เลยไม่เป็นนะ นี่ตัวนี้มันโผล่ มันโผล่แล้ว เดี๋ยวจะเอาจิ้มไปใส่ไอ้
ดินมี
เออนั่นแหละเดี๋ยวเอาจิ้มไปใส่
ดินมีกระถาง
ตัวนี้ก็โผล่แล้วนี่โผล่แล้วมีตอแล้ว
กระถางเล็กก็มีตั้งเยอะหนูซื้อกระถางมา
เออมีตอแล้วมีตอแล้ว
กระถาง
เดี๋ยวจะดูพวกนี้บ้างว่ามันโต อันนี้วันที่เขียนไว้อยู่ ประมาณสักเจ็ดวันก็
มันต้นอะไร
พบหลงใจ
ไม่
พ่อก็จำไม่ได้ว่าเป็นกวนอูหรือเปล่านี่ตัวนี้แหละ
ก็คุณถามไง
เออ
ถ้าไปเป็นเป็นแบบก็คือไก่เซยหน่อยจะไปนั่นกับหนู
แต่ โอ้ เออคงไม่ใช่ไกเซอร์หรอกแม่
เนี่ยจะไก่เซยขายสิบบาทขายให้สิบบาท
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นไกเซอร์หรืออะไร
เพราะว่าไก่เซยหนูไปแคะแกะออกมา
ไกเซอร์จะอยู่ในขวดนี่ในขวดนี่
ก็จะเป็นยังไงอะไรเนี่ย
ก็ ก็เขียนไว้อยู่ อันนี้หกเลย
นี่ เด็กคนนี้มันบอกว่า ถ้ามีแต่นั่งตรงไหนจะไปนั่งตรงนั้นมันบอก
ขนมเหรอ
หนูนั่งสวด
อ๋อ
บ้านคุณสมจิตบ้านสมจิต พูดถึงยายแจ๋วนั่งตรงไหนจะไปนั่งตรงนั้น
อ้าวสีสันเป็นตาแซบนะท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวให้กระดูกมันไปเปื่อยจักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ้อมเอ้ออ่าอ้อมแล้วก็เอ้อให้มันแซบนะ อืม มื้อนี้อ้อมกระดูกหมูว่าง่ายๆไปใส่ผักอืมอ้อมกระดูกหมูใส่ผัก มันมีสีสันเป็นตาแซบตาแซบ
นี่จะต้มเรือเด็กเด็กสกลแค่ผักไก่ ละลายในปากไม่ละลายในคอเลย ละลายในปาก น้ำใครก็ไม่รู้
ไม่รู้เดี๋ยวไปทิ้ง อุ้ยยางเสือเดี๋ยวเช็คดูก่อนว่า
พูดถึงน้ำยังน้ำบางบ้านยังไม่มี หมด
เอาหมดแล้วเหรอ
เมื่อวานไม่ได้กรอกเลย จะไปไม่ได้ โอ้ยมันขึ้นแกงนั่นมันน่าไม่น่าจะงอก
มีตุ่มแล้วมีตุ่มแล้ว มีตุ่มขึ้นแล้วนะ ตุ่มขึ้น
พ่อเห็นตอนที่เราเอาตอนที่หนูเอามาจ้างปลูกให้ไหมตอนนั้นเขาเชื่อปลูกเลย
อืม
ปล่อยปล่อยเละอย่างเงี้ยแหละฝนตกมาเปียก
นี่นี่นี่มีตุ่มแล้วเห็นไหม
ฝนตกมาเปียกซกเลย
เหรอ
เจ้าปลูกไก่เตยตอนนั้นอ่ะ
เออ
ทิ้ง
น้ำนองเลยอ่ะ
เออ แล้วมาเททุกวันเลยอ่ะ น่ะมันยังขึ้นเลยอ่ะแบบนั้น มันมันยังขึ้นอ่ะนับภาษาอะไรอ่ะนะ หนูว่าเปิดเปิดเปิดไว้มันก็ขึ้นอยู่ที่วันนั้นนะ
เออ
แค่คุณไปเจอฝนตกนอง
นี่เป็นหน่อแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ฝนตกนองจะมันขึ้น ถ้าพวกนี้ก่อนทำไมไม่ขึ้น
ขึ้นนี่นี่มันก็ขึ้นเป็นหน่อ อุ้ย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 
แคะออกมาเลย
อุ้ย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  อุ้ยแม่
เอาออกมาเลย
แม่ไม่มีมือเอาแม่แม่
บอกมันหน่อไม่
ก็ เฮ้ยดึงแบบนั้นเลย
ก็หนูก็จับอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้ก็เอาทีนี้ก็เอา
ที่ตอนที่หนู
ทีนี้ก็เอานี่นี่นี่
ตอนที่หนูปลูกไก่เตยให้พ่อหนูก็ทำอย่างเงี้ยแหละแล้วก็มานั่งจิ้มแล้วหนูก็
เออโอเค เออมามา
ก็ทำอย่างเงี้ยแหละหนูก็นั่งปลูกจนหมดไม่เห็นไง
เดี๋ยวที่ยังไม่มันเอาไปอนุบาลไว้ก่อน
ไอ้ที่ไอ้ไตเตยเน่าๆอ่ะหนูปลูกเป็นหมด
เด้อ ทีนี้ยัง เป็นหน่อเป็นหน่อ นี่ก็ยังเป็นแต่มันสูงแล้วนี่อันสูงแล้ว มีนกกระทา
เอ้า ลืมอะไรรู้ไหมเนี่ยเราหนูเนี่ย ลืมถ่ายของถวายบ้านมา
เออไม่เป็นไร
ลืมไม่ใช่ลืมลืม แต่ว่าเราจะไปเอาอะไร นี่ไง ได้ เดี๋ยวเราไว้ใช้ พอละ แบ่งปัน
โอ้ปิดแต่แซบแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะน้ำมันงวดลงจักน้อยหน่อยได้นี่
ไม่รู้ว่ามัน
เอ อได้การได้การท่านผู้ชมไปคือแหละคือแหละ คุณตาวิธีไทยได้การแล้วแหละให้กับเจ้าย่ำแน่จักน้อยอย่าเอาละลายหลายเพิ่นว่า <laughs> เอออย่าเอาละลายหลายท่านผู้ชม
ก็ทอดใส่ตัวไหน ยังไม่มีเนื้อเลยเนี่ยมีแต่เปลือก
นี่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  เออแซบแล้วท่านผู้ชมเนาะ ได้การได้การท่านผู้ชมเดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนถ้ามันพอมันแห้งลงนี่มันก็สีเข้มขึ้นจักหน่อยนะท่านผู้ชมเอ้ยแม่นบอกเวลาเฮาแกงเห็นมันนี่ เข้มข้นนัวๆ อืมแม่นแม่นล่ะ เข้าท่านล่ะท่านผู้ชมอ่ะอืมเข้าขั้นล่ะ ผักอีตู้เข้าไปผักอีตู้นี่สิโตเป็นโตปรุงรสเนาะปรุงรสชาติให้มันมีความหอมกลมกล่อมนะผักอีตู้นี่อืมโอ้คุณตาวิถีไทย อ่า เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที คนมาแซ่บๆปั๊บท่านผู้ชม ไฮไลท์ของงานอยู่นี่ได้ท่านผู้ชมเอ้ยตักใส่ ถ้วยได้คุณตาวิถีไทยเพิ่นอ่า คุณตาวิถีไทยเห็นว่า อ่า กระดูกก็สิมารวมอยู่ในถาดเดียวนี้เบิ่เนาะท่านผู้ชมเนาะ อืม เอา แซ่บๆ อืม อ่าโธ่ สูตรน้ำโกโก้เนาะท่านผู้ชมเนาะมามาแกงกระดูกหมูอ่อนท่านผู้ชมใส่ผักกาดใส่ผักอีตู้ไป แซ่บๆอาหารแรงนี้ครับ ท่านผู้ชมมากินข้าวแรงแซ่บๆน้ำกันครับท่านผู้ชม ข้าวฮ้อนๆเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ